ครับตู้เซฟ leeco นะครับรุ่น SDS นะครับตัวนี้ทำการเปลี่ยนกุญแจเรียบร้อยนะครับ นี้กุญแจนะครับ นะมาเช็คระบบกุญแจนะครับหมุนไปทางซ้ายนะครับคือล็อกนะครับหมุนไปทางขวาคือเปิด แค่นั้นนะครับรหัสก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ Leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 788 5858 ครับหรือทาง LINE ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลีนิคตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอบคุณมากครับ